เพื่อนรักสี่ขาของผม ณ ป้ายรถเมล์เก่าๆ ในมุมหนึ่งของเมืองใหญ่อาโลกับแพชอาศัยอยู่ด้วยกัน พวกเขาไม่มีบ้าน แต่พวกเขามีกันและกัน ซึ่งนั่นก็เพียงพอแล้ว ทุกค่ำคืน อาโลจะแบ่งปันอาหารทุกคำที่เขาหามาได้ให้กับแพชเสมอ แม้ว่ามันจะเป็นเพียงขนมปังชิ้นเล็กๆก็ตาม นายต้องกินเยอะๆนะเพื่อน เขากระซิบ แต่แล้วคืนหนึ่ง อากาศก็หนาวเย็นลงอย่างกระทันหัน ลมหนาวพัดมาอย่างรุนแรง แพชเริ่มตัวสั่นอย่างควบคุมไม่ได้ ดวงตาของมันดูอ่อนล้า ไม่เป็นไรนะ แพท อาโลพูดพลางถอดเสื้อแจ็คเก็ตตัวเดียวที่เขามีอยู่ห่มให้เพื่อนรักของเขา เดี๋ยวฉันจะทำให้นายอุ่นขึ้นเอง แต่ความหนาวเย็นยังคงแทรกซึมเข้ามา อาโลมองข้ามถนนไปยังร้านเซเว่นที่สว่างไสว แสงไฟอันอบอุ่นนั้นดูเหมือนจะเป็นความหวังเดียวของพวกเขา ในกระเป๋าของเขามีเหรียญอยู่ไม่กี่เหรียญที่เก็บสะสมมาทั้งสัปดาห์ เขาตัดสินใจแล้ว รอนี่นะแพช เดี๋ยวฉันมา เขาวิ่งข้ามถนนไปเข้าร้านเซเว่น ความอบอุ่นข้างในทำให้เขารู้สึกเหมือนอยู่ในอีกโลกหนึ่ง อาโลใช้เงินทั้งหมดที่มีซื้อซาลาเปาหมูที่ร้อนที่สุดหนึ่งลูก เขากำมันไว้ในมือเพื่อรับไออุ่น แล้วรีบวิ่งกลับไปที่ป้ายรถเมล์แพช ฉันได้ของอุ่นๆมาให้นายแล้ว แต่เมื่อเขากลับมาถึง เขาก็พบว่าแพชไม่ได้อยู่ตามลำพัง มีเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆกับคุณแม่ของเธอกำลังใช้ผ้าห่มหนานุ่มห่อตัวแพชไว้อย่างอ่อนโยน เราเห็นน้องหมาตัวสั่น เลยแวะมาดูค่ะ คุณแม่ใจดี พูดอาโลน้ำตาคลอ ด้วยความตื้นตัน เขาค่อยๆฉีกซาลาเปาออกเป็นสองส่วน และยื่นชิ้นที่ใหญ่กว่าให้แพช คืนนี้พายุจะเข้าไปพักที่ศูนย์พักพิงชั่วคราวกับเราก่อนไหมคะ คุณแม่ชวนอาโลพยักหน้าช้าๆคืนนั้น ภายใต้หลังคาที่อบอุ่นอาโลนอนกอดแพชไว้ในอ้อมแขน มันไม่ใช่บ้าน แต่เป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่พวกเขารู้สึกปลอดภัยและไม่เดียวดาย